วินาทีที่การถ่ายทอดสดต้องหยุดลง เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนจากความสงบเป็นความโกลาหล และกล้องในมือผม บันทึกภาพที่โลกต้องจดจำ เรื่องราวการจับกุมตัวเธอ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มันไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ คุณพร้อมที่จะรับรู้มันหรือยัง เสียงตะโกนดังก้องไปทั่ว ลมร้อนพัดเอาฝุ่นควันเข้าตา เหงื่อหยดลงมาเป็นทางจากหน้าผากของณภัทร เขากำลังถ่ายทอดสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ฝูงชนหนาแน่น เสียงอื้ออึงสับสนปนเป จู่ๆเสียงไซเรนก็ดังขึ้น ณภัทรเงยหน้ามอง รถตำรวจหลายคันพุ่งเข้ามา ผู้คนเริ่มแตกฮือ เสียงหวีดร้องดังขึ้นเป็นระยะ ณภัทรยกกล้องขึ้น ซูมเข้าไปใกล้ๆ หัวใจเขาเต้นรัว ภาพที่เห็นทำให้เขากลั้นหายใจ เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบล้อมกรอบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคือแพทองธาร ใบหน้าของเธอซีดเผือด เธอกำลังถูกจับกุม มือของเจ้าหน้าที่แตะบ่าของเธอ กล้องของณภัทรสั่นไหว เขาได้ยินเสียงทุ้มต่ำจากลำโพงวิทยุสื่อสาร จับกุมตัวไว้ ฝูงชนที่กำลังจะสลายตัวหันกลับมา เสียงตะโกนเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธ ณภัทรรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเริ่มหนักอึ้ง กลิ่นดินปืนลอยมาในอากาศ ไม่ใช่แค่จินตนาการ เขาได้กลิ่นมันจริงๆ กล้องในมือของเขาจับภาพใบหน้าของแพทองธาร น้ำตาคลอเบ้า แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งพยายามเข้ามากั้น ณภัทรหลบ เขายังคงถ่ายทอดสด เขาไม่สามารถหยุดได้ ผู้คนเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ พวกเขาตะโกน ปล่อยเธอ นี่มันอะไรกัน เสียงกระหึ่มเหมือนพายุ ณภัทรรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดออกไป เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดสดนี้ ไม่ใช่แค่คนนอก เขาเห็นสายตาของเจ้าหน้าที่ที่มองมาที่เขา มันเป็นสายตาที่เย็นชา ไร้ความรู้สึก ณภัทรกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ภาพตรงหน้าทำให้ทุกอย่างดูช้าลง แพทองธารถูกพาตัวไปที่รถ เสียงตะโกนของประชาชนดังยิ่งขึ้น ณภัทรชูมือขึ้นเหนือศีรษะ เขาถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ทั้งหมด และแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ไม่ใช่จากปืนจริง แต่เป็นเสียงเหมือนปืนแก๊สน้ำตา ผู้คนเริ่มวิ่งหนี เสียงไอและสำลัก ควันสีขาวขุ่นเริ่มปกคลุมพื้นที่ ณภัทรไม่สนใจ เขายังคงถ่ายทอดสด เขากำลังมองดูใบหน้าของแพทองธารผ่านเลนส์ เธอยังคงถูกเจ้าหน้าที่หิ้วปีก ดวงตาของเธอมองมาที่กล้องของเขา เหมือนเธอจะสื่อสารบางอย่าง ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น คราวนี้มันเป็นเสียงปืนจริง ผู้คนล้มลง เสียงกรีดร้องดังระงม ณภัทรเห็นเลือด เลือดสีแดงสด มันไม่ได้มาจากใครอื่น แต่มันมาจากตัวเขาเอง เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บ แต่รู้สึกถึงความอุ่นที่ไหลลงมาจากแขน กล้องยังคงทำงาน ณภัทรยังคงจับภาพ เขาไม่มีทางเลือก เขาต้องทำหน้าที่ของเขา เขาคือตานกอินทรี เขาคือผู้บันทึกความจริง แล้วทุกอย่างก็ดับลง ทุกอย่างดับลงไปชั่วขณะ แล้วภาพก็กลับมาอีกครั้ง พร่ามัว เต็มไปด้วยสีแดง กล้องยังคงจับภาพไว้ ณภัทรล้มลงกับพื้น เลือดไหลจากแขน แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ ความเจ็บปวดที่แท้จริงคือภาพตรงหน้า เขาเห็นแพทองธารถูกพาขึ้นรถไป รถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงไซเรนดังห่างออกไป ฝูงชนแตกกระจาย ทุกคนวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่บางคนก็ล้มลง ไม่ใช่แค่จากแก๊สน้ำตา แต่จากกระสุนจริง ณภัทรพยายามลุกขึ้นยืน แต่เขาก็ทำไม่ได้ ขาของเขาไม่มีแรง เขามองไปรอบๆ เห็นคนนอนอยู่บนพื้น บางคนกำลังร้องไห้ บางคนกำลังช่วยเหลือคนอื่น เขารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันที่น่ากลัว ความฝันที่เขาไม่สามารถตื่นขึ้นได้ กล้องในมือของเขาสั่น เขาพยายามประคองมันให้นิ่ง เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันไม่ใช่แค่การถ่ายทอดสด มันคือการบันทึกประวัติศาสตร์ เขาซูมกล้องไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภาพของอนุสาวรีย์ยังคงสงบนิ่ง แต่รอบๆอนุสาวรีย์เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนวิ่งหนี ตำรวจในเครื่องแบบพร้อมโล่และกระบอง ควันแก๊สน้ำตาที่ลอยฟุ้ง เสียงกรีดร้องและเสียงตะโกน ณภัทรหลับตาลง เขานึกถึงคำพูดที่เคยได้ยินจากผู้กำกับของเขา หน้าที่ของเราคือการนำความจริงไปสู่ผู้คน ไม่ว่าความจริงนั้นจะน่ากลัวแค่ไหน ตอนนี้เขากำลังทำหน้าที่ของเขา เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นทำให้เขาสั่นสะท้าน เขาเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เจ้าหน้าที่คนนั้นกำลังเล็งปืนมาที่เขา ณภัทรพยายามหนี แต่เขาลุกไม่ขึ้น เขารู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึมไปทั่วร่าง ความกลัวที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เขาหลับตาลง เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่เขาเคยได้ยินในตอนเช้า เสียงของเพื่อนร่วมงานของเขาณภัทรหนีไปณภัทรลืมตาขึ้น เห็นเพื่อนร่วมงานของเขาวิ่งเข้ามา พวกเขาช่วยเขาให้ลุกขึ้น และพวกเขาก็พาวิ่งหนีออกจากที่นั่น เขาหันกลับไปมอง เห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นยังคงยืนอยู่ เล็งปืนมาที่พวกเขาณภัทรรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะจบลง แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงไซเรนอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงไซเรนของตำรวจ แต่เป็นเสียงไซเรนของรถพยาบาล รถพยาบาลพุ่งเข้ามา แพทย์และพยาบาลวิ่งออกมา พวกเขาช่วยคนที่ได้รับบาดเจ็บ และพวกเขาก็ช่วยณภัทรด้วย พวกเขาพาเขาไปที่รถพยาบาลณภัทรยังคงจับกล้องไว้ในมือ เขามองดูภาพสุดท้ายที่เขาถ่ายได้ ภาพของแพทองธาร ภาพของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภาพของความรุนแรง แล้วเขาก็หมดสติไป เขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล แสงสว่างจ้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อ เขาเห็นเพื่อนร่วมงานของเขา พวกเขาดูโล่งใจ พวกเขาบอกว่าเขาปลอดภัยแล้ว แต่เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เขานอนอยู่บนเตียง มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้าสีเทา แล้วเขาก็นึกถึงภาพสุดท้ายที่เขาเห็น ภาพของดวงตาของแพทองธาร ดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นั่นคือสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืม เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูข่าว ข่าวที่เขาถ่ายทอดสดไปถูกแชร์ไปทั่วโลก ผู้คนแสดงความคิดเห็น บางคนโกรธ บางคนเศร้า บางคนหวาดกลัว แต่ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ เขารู้ว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาแล้ว เขาได้นำความจริงไปสู่ผู้คน และเขารู้ว่าสงครามนี้ยังไม่จบ เขาหลับตาลง ฝันถึงภาพในอดีต ฝันถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ฝันถึงความหวัง ฝันถึงการเปลี่ยนแปลง เขาเปิดตาขึ้น มองไปที่กล้องที่วางอยู่ข้างเตียง มันยังคงทำงาน เขาหยิบมันขึ้นมา และเริ่มถ่ายทอดสดอีกครั้ง สวัสดีครับพมลพัฒน์ผมอยู่ที่โรงพยาบาลและผมจะนำเสนอข่าวต่อไป เขาพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวของวันนี้ เรื่องราวที่เขาไม่มีวันลืม เขาเล่าเรื่องราวของความกลัว เรื่องราวของความกล้าหาญ เรื่องราวของความหวัง เขารู้ว่าเขาคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ และเขาก็จะเล่าเรื่องราวนี้ต่อไป จนกว่าความจริงจะได้รับการเปิดเผย จนกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น เขาคือตานกอินทรี เขาคือผู้บันทึกความจริง เขาคือผู้สื่อข่าว และเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เขามองไปที่ท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่เขารู้ว่าพรุ่งนี้ยังมี และพรุ่งนี้เขาจะยังคงทำหน้าที่ของเขา เขารู้ว่าเขาอาจจะต้องเผชิญกับอันตรายอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่กลัว เพราะเขามีความหวัง ความหวังที่จะได้เห็นประเทศที่ดีกว่า ประเทศที่ผู้คนสามารถมีเสรีภาพ ประเทศที่ผู้คนสามารถมีความยุติธรรม เขาหยุดพัก แล้วเขาก็เริ่มพูดต่อ ผมจะรออยู่ที่นี่และผมจะรายงานข่าวต่อไปจนกว่าจะถึงวันนั้น เขาปิดกล้อง แล้วเขาก็หลับตาลง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบ มีแต่เสียงหัวใจของเขาที่เต้นรัว เต้นเพื่อความหวัง เต้นเพื่ออนาคต และเต้นเพื่อความจริงณภัทรลืมตาขึ้นอีกครั้งในเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านเข้ามาในห้องพักฟื้นเขาไม่มีกล้องในมือแล้วมีเพียงความทรงจำของเหตุการณ์เมื่อวานที่ยังคงชัดเจนทุกฉากทุกเสียงทุกความรู้สึกเขาหันมองไปรอบๆห้องเพื่อนร่วมงานของเขาหลับอยู่บนเก้าอี้พวกเขานอนเฝ้าเขาตลอดทั้งคืนณภัทรลุกขึ้นนั่งช้าๆรู้สึกถึงความตึงที่แขนบาดแผลถูกพันไว้ด้วยผ้าก๊อซสีขาวมันเตือนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปที่ท้องฟ้าสีครามที่ไร้เมฆเขาพยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเขาคือผู้บันทึกผู้สื่อข่าวแต่ตอนนี้เขาคือเหยื่อเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บความรู้สึกมันสับสนแต่สิ่งที่ชัดเจนคือความรับผิดชอบความรับผิดชอบในการเล่าเรื่องราวที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของมัน เพื่อนร่วมงานของเขาตื่นขึ้นพวกเขาพยักหน้าให้กันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากพวกเขารู้ว่าพัดจะทำอะไรพวกเขาคือทีมพวกเขาคือผู้เล่าเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากลำบากแค่ไหน เราต้องไปกันแล้วเพื่อนคนหนึ่งพูดด้วยเสียงแผ่วเบาณภัทรพยักหน้าพวกเขาเก็บของณภัทรหยิบกล้องของเขาขึ้นมากล้องที่ยังมีรอยเลือดเปื้อนอยู่เขาเช็ดมันออกอย่างระมัดระวังเหมือนมันคือส่วนหนึ่งของเขา พวกเขาเดินออกจากโรงพยาบาลบรรยากาศภายนอกยังคงปกติรถวิ่งผู้คนเดินร้านค้าเปิดมันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของณภัทรทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาตรงไปที่สถานีข่าวการจับกุมแพทองธารเป็นพาดหัวข่าวใหญ่มีการรายงานข่าวจากหลายช่องแต่ไม่มีช่องไหนที่รายงานได้เหมือนที่ณภัทรทำเพราะไม่มีใครได้เห็นใกล้ชิดเหมือนเขา ผู้กำกับของเขารออยู่ที่ห้องประชุมใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียดเขามองณภัทรด้วยสายตาที่บอกว่าเราต้องคุยกันณภัทร นายทำได้ดีมาก แต่เรื่องนี้มันอันตรายเกินไปผู้กำกับพูดณภัทรเข้าใจในสิ่งที่ผู้กำกับพูดแต่เขาก็ไม่เห็นด้วยผมต้องทำหน้าที่ของผมครับ นายเป็นผู้สื่อข่าวไม่ใช่นักรบ แต่บางครั้งผู้สื่อข่าวก็ต้องเป็นนักรบเพื่อความจริง ผู้กำกับเงียบไปเขามองไปที่หน้าจอโทรทัศน์ที่แสดงภาพเหตุการณ์เมื่อวานภาพที่ณภัทรถ่ายทอดสดภาพที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ นายได้รับบาดเจ็บนายควรพัก ผมจะพักหลังจากที่เรื่องนี้จบลงครับณภัทรเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาเห็นเรื่องราวที่ไม่ถูกรายงานในข่าวเรื่องราวของความกลัวเรื่องราวของความกล้าหาญเรื่องราวของประชาชนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเขา ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอล้มลงผมไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงผมเห็นชายคนหนึ่งเขาพยายามช่วยคนอื่นผมเห็นเด็กคนหนึ่งเขายืนร้องไห้มันไม่ใช่แค่การจับกุมมันคือการทำลายความหวัง ผู้กำกับมองณภัทรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ โอเคนภัทรเราจะรายงานเรื่องนี้แต่เราต้องระวังให้มาก พวกเขาเริ่มทำงานตัดต่อวิดีโอเขียนสคริปต์ทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวังทุกคำพูดต้องถูกต้องทุกภาพต้องมีความหมาย พวกเขาทำงานตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเช้าพวกเขามีรายการพิเศษรายการที่จะนำเสนอความจริงที่ถูกซ่อนไว้ รายการเริ่มต้นด้วยภาพจากกล้องของณภัทรภาพที่สั่นไหวเสียงที่สับสนแต่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความจริงณภัทรบรรยายเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สื่อข่าวแต่เขาเป็นผู้เล่าเรื่อง เขาเล่าเรื่องราวของความหวังเรื่องราวของความมุ่งมั่นเรื่องราวของประชาชนที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่พวกเขาเชื่อ รายการจบลงทุกคนในห้องประชุมเงียบไปมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศ เราทำได้แล้วเพื่อนคนหนึ่งพูดด้วยน้ำตาคลอณภัทรรู้สึกโล่งใจเขาทำหน้าที่ของเขาได้แล้วแต่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามีข้อความมากมายข้อความจากเพื่อนข้อความจากครอบครัวข้อความจากคนที่ไม่รู้จักทุกคนบอกว่าพวกเขาเห็นสิ่งที่เขาทำทุกคนขอบคุณเขาณภัทรยิ้มยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุขแต่มาจากความรู้สึกที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาเดินออกไปนอกห้องประชุมมองดูท้องฟ้าแสงแดดเริ่มร้อนขึ้นแต่เขารู้สึกเย็นสบาย เขาเดินไปที่ลานจอดรถเขากำลังจะกลับบ้าน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างณภัทร เขาหันไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ผู้ชายที่เขาจำได้ผู้ชายที่เขาเห็นในเหตุการณ์เมื่อวานผู้ชายที่ถือปืน หัวใจของณภัทรหยุดเต้นเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แล่นไปทั่วร่าง เราต้องคุยกันผู้ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงต่ำณภัทรก้าวถอยหลัง นายเห็นอะไรเมื่อวาน ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรณภัทรพยายามพูดด้วยเสียงที่มั่นคง นายเห็นทุกอย่างและนายก็รายงานทุกอย่าง ผมทำหน้าที่ของผมผมเป็นผู้สื่อข่าว ผู้ชายคนนั้นหัวเราะผู้สื่อข่าว นายเป็นตัวอันตราย เขาเดินเข้ามาใกล้ณภัทร ณภัทรพยายามวิ่งหนีแต่เขาก็ทำไม่ได้ เขาหลับตาลง เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงไซเรน เสียงไซเรนของรถตำรวจ ผู้ชายคนนั้นหันไปมอง แล้วเขาก็วิ่งหนีไป ณภัทรล้มลงกับพื้น หัวใจของเขาเต้นรัว ตำรวจวิ่งเข้ามา พวกเขาช่วยเขาให้ลุกขึ้น คุณปลอดภัยแล้วตำรวจพูดณภัทรมองดูผู้ชายคนนั้นที่กำลังวิ่งหนี เขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เขาเดินกลับเข้าไปในสถานี มองดูข่าวที่กำลังออกอากาศ ข่าวของเขา แล้วเขาก็ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มที่มาจากความสุข แต่เป็นยิ้มของนักสู้ ยิ้มของคนที่พร้อมจะต่อสู้ และเขารู้ว่าเขาจะต่อสู้ต่อไป จนกว่าความจริงจะได้รับการเปิดเผย จนกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น เขาคือตานกอินทรี เขาคือผู้บันทึกความจริง เขาคือผู้สื่อข่าว และเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เขานั่งลง มองดูข่าวของเขา ข่าวที่กำลังเปลี่ยนโลก เขาคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง และเขาพร้อมที่จะรับมัน เขาคือผู้เล่าเรื่อง และเรื่องราวนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และเริ่มเขียนข้อความ ข้อความถึงผู้กำกับของเขา ผมพร้อมที่จะทำข่าวต่อไปครับ รถตำรวจออกตัวจากลานจอดรถไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งณภัทรไว้เพียงลำพัง เขายังคงยืนอยู่ที่เดิม ใจเต้นระรัวด้วยความโล่งใจ แต่ความรู้สึกนั้นไม่นานก็ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น เขามองดูสถานีโทรทัศน์ ช่องที่เขาทำงาน ภาพข่าวของเขา ที่กำลังถูกนำเสนอ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และเริ่มเขียนข้อความ ผมพร้อมที่จะทำข่าวต่อไปครับ เขาเดินกลับเข้าไปในตึก บรรยากาศภายในดูคึกคัก แต่ในใจของเขารู้สึกสงบอย่างประหลาด เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับผลที่ตามมา เขาเดินตรงไปที่โต๊ะทำงาน เปิดคอมพิวเตอร์ และเริ่มเขียนบทความใหม่ บทความที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่เขาเป็นผู้บันทึก และเป็นผู้ที่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความกล้าหาญ ความโกรธถูกแทนที่ด้วยความหวัง เขาคือตานกอินทรี และเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ เขามองไปที่ท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่เขารู้ว่าพรุ่งนี้ยังมี และพรุ่งนี้เขาจะยังคงทำหน้าที่ของเขา เขาคือผู้เล่าเรื่อง และเรื่องราวนี้จะยังคงดำเนินต่อไป เขาหยิบกล้องขึ้นมา เปิดหน้าเลนส์ และเล็งไปที่โลกภายนอก พร้อมที่จะบันทึกทุกสิ่ง ไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน ไม่ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน เขาจะยังคงทำหน้าที่ของเขา เพื่อความจริง และเพื่ออนาคต และแล้วแสงสุดท้ายของวันก็ลับขอบฟ้าไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ และความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด